สวสมชายแสวงการชี้จุดจบหลังคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ สามสิบเอ็ด มกราคม ผูกพันทุกองค์กร
แล้วมา
ไม่ไม่เลิกยุบครับยุบไปแล้วความผิดสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อไม่เหรอ
จบไปแล้ว ศาลได้วินิจฉัยการกระทำในห้วงหลังคำวินิจฉัย สองห้าหกสี่จนถึงปัจจุบัน สองปีที่ผ่านมาได้กระทำอะไรบ้างที่ถือเป็นการล้มล้าง
จุดเดือดดิจิทัลวอลเล็ตวิกฤตเดียวที่อาจนำพาชาติสู่หายนะ
หกเจ็ดเดือนข้างหน้าเนี่ยจะมีวิกฤตการณ์อะไรบ้างบ้างไหมบ้านเมืองเรา
มีวิกฤตอันเดียวดิจิทัลวอลเล็ตของคุณเศรษฐาไปไม่ได้
และจุดจบนักโทษเทวดาหลังให้การปฏิเสธคดี หนึ่งหนึ่งสอง จะรอดอายัดตัวหรือไม่ ห้ามพลาดอิสรภาพแห่งความคิดกับสำราญรอดเพชร เก้าโมงเช้า เสาร์นี้